กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ เราอยู่กันที่ Commart again and again นะครับ เป็นไลฟ์แรกของ NotebookSPEC อันเนี้ยไลฟ์ก่อนตั้งใจจะไปดูนะครับว่าการ์ดจอมีขายในงานมากน้อยขนาดไหนนะครับ โปรโมชั่นเป็นอย่างไรคร่าวๆเน้นโฟกัสเฉพาะที่เฉพาะการ์ดจอที่เขาบอกว่าเหมืองมันแตกแล้วนะครับ ราคาเป็นยังไงบ้างเมื่อเช้าแอบไปส่องแล้ว ภาพรวมส่วนตัวนะ ถูกกว่าครั้งก่อนเล็กน้อย แต่ไม่ได้ถูกจนแบบ ถึงราคาปกติอะประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ถูกลงว่างกว่าเดิมนะครับ อ่าใครมีอะไรอยากรู้เกี่ยวกับ Commart ในงานนะครับ ก็สอบถามกันมาได้ Commart เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ เวลา สิบโมงถึง สองทุ่มจนถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ไบเทคบางนานะครับ ใครไม่สะดวกก็ นั่งรถไฟฟ้ามาได้นะครับ แต่ว่าขับรถมาก็สะดวกนะครับ เพราะว่าที่จอดรถนี้เยอะนะครับ ไม่มีงานอื่นซ้อนนะเพราะฉะนั้นที่จอดรถโอกาสที่จะว่างก็มีสูงนะครับถ้าใครคิดจะขับรถมาส่วนโปรโมชั่นในงานอื่นๆเดี๋ยวรอติดตามจากแอดมินก้อนะครับแอดอาร์มอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็เน้นโฟกัสการ์ดจอเป็นหลักก่อนนะครับ หน้างานนะครับตอนแรกเขาบอกว่าจะเช็คโอ้ เอ ที คง เอ ที เค อะไรต่างๆก็ไม่ได้เช็คอะไรนะครับคิดว่าถ้าใครมาก็ป้องกันตัวเองก่อนพอสมควรนะครับก็ล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากให้มิดชิดนะครับในงานวันแรกเนี่ยส่วนตัวไม่ค่อยแออัดมากนะครับเพราะรู้สึกได้ปลอดภัยได้ประมาณหนึ่ง พูดไปใส่หน้ากากไปก็เหนื่อยเนาะ โอเคไปไปดูกันนะครับผมขอบูธแรกก่อนแล้วกันของร้านแอคนะครับ
ซึ่งตัวนี้นะคะเราก็ได้นำเสนอในเรื่อง
อย่าลืมสแกนนะครับ
นะคะ
สแกนแป๊ะๆ
Eco Tank ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการพิมพ์แบบไม่ใช้ความร้อนหรือว่า Heat Free นั่นเองค่ะที่จะช่วยคุณ
ก็จะมีบูธของทาง ไอ ที City นะครับหรือร้านแอคนะครับบูธแรกเดี๋ยวไปเดินข้างในกันก่อน
พิมพ์ความจุสูงพิเศษนะคะที่สามารถพิมพ์งานปริมาณมากได้อย่าง
ก็ในงานจะมีคอมเซ็ตนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามของไอ้มิก้ออีกทีนึงนะครับเขาจะมาแนะนำคอมเซ็ตว่าในงานมีคอมเซ็ตอะไรบ้างนะครับ เท่าที่สอบถามเบื้องต้นแต่ละเซตเนี่ยก็คือเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะมาวันหลังมันจะไม่มีเซตนะครับอาจจะมีเซต custom มาใหม่ๆนะครับ ดูการ์ดจอซีดูการ์ดจอซี ก็มีเขียวๆอยู่นะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่มีนะ แล้วก็ในงานก็มีขายแยกอยู่นะครับ อ่ะมาดูกันก่อนนะครับ อันนี้สามศูนย์หกศูนย์นะครับจะมีของ Inno มีสามศูนย์หกศูนย์ก็คือ หนึ่งสี่เก้า คล้ายๆประมาณคราวก่อนนะครับมีสามศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งสองห้าร้อย สามศูนย์หกศูนย์ หนึ่งสี่เก้าร้อยเก้าสิบนะครับสามศูนย์หกศูนย์ตีก็ประมาณ หมื่นแปด หมื่นเก้า นะครับ ส่วนของ Zotac เนี่ยก็สามศูนย์ห้าศูนย์ถูกหน่อยนะครับเริ่มที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามศูนย์ สามศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งสองเก้า สามศูนย์หกศูนย์ หนึ่งสี่เก้า แล้วก็สามศูนย์หกศูนย์ตีนะครับหนึ่งแปดเก้า อันนี้คือขายแยกหมดนะครับถ้าใครมาสนใจมาซื้อก็คือสามารถมาซื้อได้ เอ่อกราฟิกก็บอกว่าร้าน S ร้าน S นะครับผมขอเรียก ไอ ที City แล้วกัน เรียกผิดเรียกผิดแล้วก็สามศูนย์หกศูนย์เนี่ยตรงนี้หนึ่งสี่เก้าผมว่าโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากได้สามศูนย์หกศูนย์เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ จากสามศูนย์ห้าศูนย์เป็นสามศูนย์หกศูนย์นะครับ กราฟิกบอกว่ากดสะกดว่าร้าน S นะครับโอเค S ครับ โอเคป่ะต่อนี่ครับมีกล่องเขียวคือในงานขายแยกนะครับไม่ต้องห่วงว่า จะไม่มีของ ก็ร้าน S นะครับหรือว่า ร้าน ไอ ที City แล้วกันอ่ะ ผมขอแนะนำโปรโมชั่น เอ็ม ดี ก่อนเขาภูมิใจนำเสนอมากเลย ก็ เอ็ม ดี จะมีสองโซนนะครับคืออันนี้เป็นโซน Notebook แล้วก็ โซน component การ์ดจอนะครับถ้าใครที่อยากจะ อยากได้มาม่าฟรีนะครับก็เชิญที่บูธนี้ได้นะครับ อ่ะ ปิดมาเยอะ นี่ครับ เอ่อมีโปรโมชั่นนะครับแนะนำโปรโมชั่นหน่อย
โอ้ มันก็มาแต่เช้าไอ้เหี้ยบุญโมชั่นเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
เออ
ต้องแต่งหน้าด้วยเหรอ
ง่ายๆครับผมปกติฉีดฟอร์มาลีนเนาะ โอเคครับผมโปรโมชั่นนะครับผมของ เอ เอ็ม ดี ประเด็นคือเดี๋ยวแล้วลูกเขาก็รู้หมดเลยว่าคุณไม่ทำงานจำโปรตัวเองไม่ได้
ขอโทษขอโทษครับมามาไปไปหน่อย
แน่แน่แน่ๆนะครับผมซื้อ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี เนี่ยนะครับผมตั้งแต่ สามห้าเจ็ดเก้า
อ่ะ
แถมมาม่าไปเลย แล้วก็เป็นมาม่าจะบอกว่าเป็นมาม่าของ เอ เอ็ม ดี เองเลยนะครับ พัฒนาสูตรเองชิมกันปากพองเลย จนได้รสอร่อยอร่อยมากๆนะครับ
คือการตีไงก็ไม่มีปัญหาแน่นอนกินไป
ถูกต้องไม่เอ่อ
อยอแล้ว
ก็อย.มีแต่ว่าเรื่องปัญหาการกินเนี่ย ก็ไม่มั่นใจ <laughs> ล้อเล่น นะครับผมแน่นอนเอ่ออันนี้คือก็คือผ่านอย.ทุกอย่างนะครับผมก็ได้ได้ลองชิมยังครับ
อ่าครับผม ยังครับยังครับเห็นเห็นแล้วยังไม่กล้าชิม
ไม่กล้ากิน ไม่กล้ากิน
ยังไม่กล้ากิน เห็นเอ็มนี้ส่งมาให้ที่ออฟฟิศแล้วครับแต่ยังไม่กล้ากิน
โอเคครับผมก็ก็ก็รับรองอร่อยอร่อยแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ไม่แน่ก็จะมีเรื่องของเอ่อโปรคู่นะครับผม ซี พี ยู คู่เมนบอร์ดนะครับผมก็จะได้แผ่นรองเมาส์เอ่อมีพอร์ตรองเมาส์มีมีเอ่อ gift voucher นะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ก็แน่ๆคุณคุณมาซื้อในงานเนี่ยน่าต้องโดนโปรโมชั่นสักตัวหนึ่งแน่นอน
อ่า
ฉะนั้นนะก็คือซื้อแล้วนำไปเสร็จมาที่บูธ เอ เอ็ม ดี
อ๋อ
บูธอันสวยงามของเรานะครับผมได้เลย
ครับผมก็คือถ้าอยากได้มาม่าฟรีมาซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วมาลงทะเบียนที่นี่ก่อน
ถูกต้องนะครับผมก็คอนเซปต์รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของของช่วยค่าครองชีพแหละ ตอนนี้เนี่ยก็คือน้ำมันแพงอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
เราก็มีบัตรบัตรเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับผมมาแลกได้มีบัตร
อืม
voucher ของโลตัสของเซ็นทรัลนะครับผมก็ให้คุณไปแลกได้ไปช้อปปิ้งได้ไปซื้อของได้นะครับผมก็ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เหมาะกับยุคนี้แล้วกัน
อืม อ่าอ่า
นะครับผมอ่า
ครับผมก็
ไม่ดีนะครับผมโอ้ยอดนี้เราเรามีเรามียังอ่ะ ไม่อย่างแบบเนี้ย มีหมดแล้วใช่อ๋อโอเค
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็อย่าลืมใคร ใครซื้อใครซื้อ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี นะครับคอมเซ็ตต่างๆก็มาแลกครีมกันได้นะครับ การ์ดจอการ์ดจอด้วยครับการ์ดจอมีเยอะไหม
การ์ดจอแล้วเยอะมากเยอะมากราคาดีด้วย
เห็นว่าขาดตลาดเลย
กล้องกล้องไหนกล้องซูมซูม
อ๋อโอเค โอเคใครใครอยากได้การ์ดจอค่ายแดงเนี่ยมาเลยมีแน่นอน
ขาดตลาดกันเลยเอามา
นี่ก็ คือคือคือแบรนด์นี้เขาขายกันเป็นทีมอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ครับมีมาม่าเยอะแยะครับนี่พี่มิวเสียงมาแล้วไม่เป็นไร ก็คืออันนี้มาม่าแถมนะครับใครจะ ซื้อ ซี พี ยู พี ซี ประกอบนะครับของ เอ เอ็ม ดี ก็มาแลกกันได้ตรงนี้นะครับ โอเคไปดูต่อไปร้านสปีดกันดีกว่าสปีดกล่องเขียวสวยมากเลย ก็ถัดจาก S อ่ากราฟิกก็บอกให้อ่านว่า S โอเคครับไอทีตี้แล้วกันนะครับถัดมาก็จะเป็นร้านสปีดนะครับ ร้านสปีดเนี่ยก็จะมีหลักๆเขาจะขายของ พี เอ็น วาย นะครับ พี เอ็น วาย เนี่ยสูงสุดตอนนี้ก็คือเป็นสามศูนย์แปดศูนย์นะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ติสามศูนย์แปดศูนย์เนี่ยตรงเนี้ย นะครับมีสามศูนย์แปดศูนย์ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไอ้สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทสามศูนย์ห้าศูนย์เริ่มต้นที่หนึ่งสองเก้านะครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ไอ้ผมว่าชอบเป็นสามศูนย์เจ็ดศูนย์ T นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แล้วก็ สามศูนย์แปดศูนย์ T นะครับ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทมีจำนวนมากพอสมควรสำหรับทุกคนนะครับมีทั้งคอมเซ็ตแล้วก็ขายแยกเช่นเดียวกัน แอบดูก่อน เป็นว่ามีเยอะครับถ้าใครถ้าใครอยากได้ตัวของ พี เอ็น วาย นะครับที่ ที่ร้านอื่นเขาไม่ค่อยมีก็จะมีที่ร้านสปีดเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีตัวคอมเซ็ตเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทได้ สามศูนย์หกศูนย์ โดยภาพรวมของคอมเซ็ตในงานนี้นะครับราคาถูกลงกว่าเดิมนะครับ ตัวก่อนเนี่ยงานก่อนผมจำได้ซื้อให้น้องในทีมงานนะครับ ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับได้ สามศูนย์หกศูนย์ แต่ตอนนี้ แค่เริ่มต้นประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็ได้ สามศูนย์หกศูนย์ แล้วถือว่าราคาดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับใครที่ประกอบคอมเซ็ตนะครับจะซื้อแยกผมก็ว่ามันยังราคาดีแหละ ไป นะ
อันนี้คือการจอง
เข้างานฟรีครับ เข้างานฟรีครับกระตุกกระตุกเป็นช่วงๆนะครับ กับขออภัยนะพยายามเน็ตมันน่าจะไม่เสถียรนิดนึงนะครับในงานคนค่อนข้างเยอะ กระตุกอ่ะ มาหน้าเราเป็นนู้น อ่าโอเคมาเป็นช่วงๆนะขออภัยครับ อันนี้ใช้เน็ตของ ของค่ายหนึ่งแล้วกันนะครับมันกระตุกนิดนึงขออภัย เดี๋ยวจะปรับปรุงอีกทีนะครับเพราะว่าในงานคนค่อนใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็สัญญาจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อย ถัดมาก็จะเป็นบูธของ Banana นะครับ Banana ก็จะมีทั้งคอมเซ็ตนะครับมีโน้ตบุ๊ก พี ซี ดี ไอ วาย ต่างๆครบเหมือนกันนะครับก็มีบูธฝั่งของฝั่งซ้ายขวา แต่เหมือน Banana จะเน้นเรื่องของคอมเซ็ตนะครับใครสนใจคอมเซ็ตของ Banana ก็เดี๋ยวรอช่วงบ่ายๆเราจะมีรายแยกอีกทีหนึ่งนะกันนะครับ อันนี้มีคอมเซ็ตนะโปรคอมเซ็ตต่างๆ เดี๋ยวบ่ายมาโฟกัสอีกทีหนึ่ง ส่วนราคาในงานนะครับก็ จริงๆแอบแอบขโมยมาแล้วนะครับก็มีการ์ดจอก็จะเป็นพวก เริ่มต้นนะครับก็เป็น R X หกหกห้า หกห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ซี นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท หกแปดศูนย์ศูนย์ ก็ สี่หมื่นห้าพัน นะครับฝั่งนี้น่าจะเน้นการ์ดการ์ดจอที่เป็น เอ เอ็ม ดี มากกว่านะครับแล้วก็สามศูนย์หกศูนย์ หนึ่งหกห้าร้อย หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ สองสามนะครับ แล้วก็ตัวสามศูนย์เจ็ดศูนย์ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับหันขวานิดนึง เอาไม่ดูเหรอ ดูโพยนิดนึงครับ เนี่ยผมขอเปิดโพยเลยแล้วกัน อันนี้นะครับ โอเค มานี่ครับมีโพย ใครก็เอาตามเลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แอล เอช อาร์ นะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ
cooling มีเมนบอร์ดแล้วก็
ตัวนี้ก็ สองหมื่นหกพัน นะครับสามศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์นะครับหมื่นสองเก้าเอ้ยสองศูนย์หกศูนย์ตัวนี้น่าโดนนะครับหนึ่งหมื่นเก้าร้อยนะครับ แล้วก็จะเหลือเป็นหกห้า สามศูนย์เก้าศูนย์ดูซิเท่าไหร่สามศูนย์เก้าศูนย์หกหมื่นเก้าตัวนี้จะเป็น ASUS เอ้ยโอเคนะครับสามศูนย์เก้าศูนย์ตัวนี้นะ สามศูนย์เก้าศูนย์ หกเก้านะครับไอ้สามศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์ตีก็อยู่ที่แปดหมื่นแปดนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti อยู่ที่หกหมื่นสาม ห้าหมื่นหกสาม ห้าหมื่นหกพันสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็นอกนั้นลองได้ดูนะครับมันเยอะมากแต่ว่ามีหน้าเดียวนะ เดี๋ยวผมลงถ่ายรูปลงในเพจให้อีกทีหนึ่ง อ่ะซูมดูซูมดูเลยนะครับไม่สนใจก็ มาส่องกันได้นะครับ ทุกตัวมีขายแยกนะครับมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ อ่ะคืน คืนครับก็ประมาณนั้นสำหรับของบานาน่าครับเดี๋ยวมาไล่แยกอีกทีหนึ่ง ไปต่อไปแอดไวเข้าทางนี้ก็ได้ เอ่อบอกตากล้องนะครับถ้าเจอพี่ตรงพี่ตี้อะไรก็ส่องส่องไม่ต้องสนใจคนพูดเยอะก็ได้ ก็ Advice ก็จะมีคอมเซตนะครับมีโน้ตบุ๊กเหมือนกันครับ step คล้ายๆกับตัวของร้าน Identity นะครับ
ใช่ไหมน้อง
ครับตัวครับตัวครับ อ๋ออีกอย่างคือในงานเขาจะมีพวกโค้ดพวก coin ต่างๆซื้อผ่าน Lazada ซื้อผ่าน Shopee ได้นะครับลดประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน อันนี้แล้วแต่ตัวโปรโมชั่นนะครับ อ่ะขอไล่เลยแล้วกันนะครับ การ์ดจอนะครับ หกหกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที โดนปิดไปแล้วครับราคา หกเก้าพันห้าร้อย หน้าของหมดแล้ว แล้วก็มีตัวสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถัดมาทางขวาก็จะเป็นหกหกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ้ยว่าราคานี้น่าจะราคาผิดแน่เลย เห็นป่ะเห็นไฟส่องสว่างใช่ไหม หกหกอ้าวทางขวาแล้วกันครับไปถึง ASUS หกหก ห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สองหมื่นเก้าพัน อ่านี่โอเคได้อยู่นะครับทางขวาก็จะมีหกหกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที สามศูนย์หกศูนย์ หนึ่งหกเก้า นี้ เอ็ม เอส ไอ ตัว Gaming X นะครับตัวนี้ระบายความร้อนดีนะครับ แน่นอนครับทุกตัวขายแยกเช่นเดียวกันหรือประกอบคอมเซ็ตก็ได้จะมีคอมเซ็ตที่ทาง Advice ตั้งไว้แล้วแล้วก็ จะประกอบแยก ก็ได้เหมือนกันนะครับบางทีเราไม่ถูกใจ ซี พี ยู ไม่อยากเปลี่ยนแรมอยากเพิ่มแรมเปลี่ยน เอส เอส ดี อะไรเงี้ยสามารถทำได้เซตตั้งค่าในงานได้นะครับมีช่างประกอบให้ อ่าทางขวานะอันนี้จะเป็น Aorus ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ครับเหมือนกันแต่ว่ามีบูธแยก นะครับก็ประมาณ ก็จะมีหกหกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ตีนะครับ สองหมื่นสามสองเก้า ทางขวาก็จะเป็นตัว Galax นะครับใช้คำว่าฟรีนี่คือไม่บอกราคานะแต่บอกว่าฟรีก็คือ ฟรี Elgato Stream Dock ฟรี Elgato Stream Dock นะครับแล้วก็ gaming keyboard แล้วก็ตัวเมาส์นะครับอันนี้ก็คือราคาเดี๋ยวสอบถามกันอีกทีนึงก็มี Zotac นะครับ Zotac จะมี สามศูนย์ห้าศูนย์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทแล้วก็ตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ทาง Galax ฝากโปรโมชั่นด้วยนะครับมีแถม Stream Dock เยอะนะครับ แล้วก็จะมีของ Zotac เนี่ยครับมี แจกบัตรเติมน้ำมันด้วยห้าร้อยนะครับ ก็อย่างตัวแรมนะครับก็ แรมจะมีแรม Corsair นะครับที่เป็นตัว ทั้งตัวที่อ่ะในตัว ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ สามพันสองร้อย ก็เริ่มต้นที่ สองพันสามร้อย นะครับ สิบหกกิก ตัว อาร์ จี บี ก็สามบัตสามพันหกร้อย อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ อันนี้เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ ทั้งหมดนะครับแรม for พี ซี แล้วทำแรม Notebook ก็เริ่มที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ มา น่าจะไปตัดจบที่ของ เจ บี นะครับ ดูพรีเซนเตอร์เขานี่มากเลยอะ ทุ่มเท
เพื่อรับสิทธิ์ในการผ่อน
อ่ะสุดท้ายนะครับก็ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดน่าจะเป็นของ เจ บี นะครับ เจ บี ก็มีคอมเซ็ตของของ เอส บี เขาเหมือนกันแล้วก็ การ์ดจอแยกเมนบอร์ดต่างๆอะไรเงี้ยมีขายปกติครับ จริงๆราคาผมถ้าเทียบดูนะ สามสี่ ล้านที่ผ่านมาเนี่ยราคาไม่ค่อยหนีกันมากเพราะเหมือนเป็นโปรกลางนะครับส่วนใหญ่โปรจะต่างกันตรงที่เรื่องของคอมเซ็ตค่าคอมเซ็ตที่ แต่ละร้านจัดเนี่ยก็จะมีส่วนลดที่แตกต่างกันเพราะว่า custom เช่น ซี พี ยู ตัวเมนบอร์ดตัวการ์ดจอต่างแบรนด์กันเนี้ยส่วนลดก็จะมากน้อยต่างกันแต่ส่วนใหญ่ผมเท่าที่ดูนะก็ไม่หนีกันมากประมาณ พันสองพันนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกออฟฟิศมีแรมนะครับมี G-Skill สิบหกเกมเริ่มต้นที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ ก็คงมีของ Kingston นะครับเป็น ดี ดี อาร์ ห้า ใครอยากหา ดี ดี อาร์ ห้า ในงานนี้มีแน่นอนนะครับไม่ใช่ของขาดเหมือน Commart ครั้งก่อนๆนะอันนี้ถือว่าค่อนข้างครบ อ่าไปเรื่อยๆเลยครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอส เอส ดี ครับ เอส เอส ดี ถ้าเทียบกับครั้งก่อนก็ราคาถือว่า same same ครับถูกกว่านิดนึงขึ้นอยู่กับบางตัวส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัว Gen สามเนี่ยราคาลงเยอะและส่วน Gen สี่ก็ลงมานิดหน่อยนะครับใครอยากได้ตัว Gen สี่ก็ในงานเนี่ยมีหลายเลือกหลายตัวเลยถ้าเทียบกับครั้งก่อนถือว่ายังน้อยแต่ครั้งเนี้ย เอส เอส ดี เยอะมาก อ่าถัดมาก็จะเป็นพวกตัว ดับเบิลยู ดี นะครับ Hikvision ดับเบิลยู ดี โปรโมชั่นในงานนะครับก็ใครซื้อพวก Seagate พวก ดับเบิลยู ดี ลองเช็คโปรในงานอีกทีเขาจะมีพวกแจกพวก voucher พวกของแถมต่างๆนะครับ อีกทีหนึ่งอย่างนี้ ดับเบิลยู ดี นะครับ ดับเบิลยู ดี ก็จะมีโปรพวกแถมอย่างเงี้ย พวกร่มหมวกนะครับ เสื้อ หรือถ้าเราซื้อพวกรุ่นที่เขาทำโปรโมชั่นเนี่ยก็จะมีตัว Lotus Voucher นะครับ สองร้อย บาท หรือว่าฮาร์ดดิสก์นะครับสอง สองเทสามเทสี่เทนะ ก็จะแจก voucher เพิ่มก็เป็น voucher Lotus นะครับ ไปซื้อของใช้ได้ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่น พิเศษในงานนะ คือถ้าใครซื้อเครื่องที่มี เอส เอส ดี พวกนี้ก็สามารถไปแลกได้เช่นเดียวกันนะครับ
วันนี้แพ็กเกจส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเพียงแค่เข้าไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทเจบี
ส่วนการ์ดจอก็จะมีของ Galax นะครับ
ดอทโคดอท ทีเอช ค่ะ
อันนี้ก็จะแถม
เอาล่ะวันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เพียงแค่โปรโมชั่นที่น่า
Stream Dock เอ
สนใจที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเดินเล่นนะคะ
Elgato Stream Dock ครับ แล้วก็การ์ดจอมีเขียวๆอยู่
เราจะมีการเชิญเซเลบริตี้นะคะด้านไอทีมากมาย
Inno นะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งสี่เก้า
ปีที่แล้วไปก็สนับสนุนเรา
เป็นสามศูนย์หกศูนย์ นะครับถ้า ถ้า สามศูนย์ห้าศูนย์
นะคะแน่นอนเรายังมีเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์ค่ะ
จะเป็นของ Zotac แต่ราคาถูกสุด ถ้าเป็นตัว
เกาหลี
สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยผมให้ Inno นะครับ
ดี
ก็เป็นตัวสองพัดลม
มาตัวเป็นๆค่ะใครที่อยากจะแบบเดินแบบสาวๆแบบมีค่าใช้จ่ายแล้วแบบ feel limited
หนึ่งสี่เก้า นะครับ ถ้าใครที่อยากจะซื้อแยกก็ ถือว่าโอเคเลยสำหรับตัวนี้
นะคะก็ Exclusive เฉพาะเจบีต้องมาเจอกับเขาได้เลยเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์นะคะแต่แอบไม่บอกดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
นอกนั้นก็โปรโมชั่นแถมร่มนะครับ หรือใครที่อาจจะไม่อยากใช้อาร์ ทีเอ็กซ์ นะครับก็จะมีพวก จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์
ไปเจอเขาตัวเป็นๆแบบเซอร์ไพรส์
นะครับตัวนี้ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบ
แล้ววันนี้เรามีเจ
บาทนะครับ
บี Angel ด้วยค่ะเดินไปไหนเจอสาวสวยน่ารักนะคะก็เจบี
น่าจะเป็น gen สุดท้ายของของ จีที เอ็กซ์แล้วแหละ แล้วก็สามศูนย์หกศูนย์หนึ่งห้าสี่ร้อยนะครับ
Angel นี่แหละวันนี้กระจายอยู่ทุกจุดเลย
ตัวนี้จะเป็นตัว ธรรมดาครับ Dual
มีตั้งแต่ฮอต้นฮอฝั่งโน้นไปจนถึงฮอฝั่งนี้ไปจนถึงนอกฮอยังมีค่ะยังไงฝากทักทายสาวๆหรือถามข้อมูลโปรโมชั่นจากพวกเธอก็ได้ค่ะเอาละแอบดูหน่อยนะคะวันนี้เรามีสินค้าอีกเยอะเลยเรามาพูดถึงโน้ตบุ๊กกันบ้างนะคะรวมแบรนด์เยอะมาก
อ่ะ ดูซิมีอะไรต่อ
เรียกได้ว่าทุกแบรนด์ที่มีในโลกนี้รวมอยู่ที่บูธเจ
ก็น่าจะเกือบหมดแล้ว นะครับไม่บอก ASRock นะครับ
บีแล้วเรียบร้อยค่ะอยากจะได้ส่วนลดวันนี้มีให้จุกๆแน่นอนนะคะก็ส่วนลด
เอ็ม เอส ไอการ์ดจอก็มีสามศูนย์เจ็ดศูนย์ สองหมื่นสี่ สามศูนย์เจ็ดศูนย์เอ็นทูนะครับสองหมื่นสามพันสี่ร้อย
สตาร์ทเบาๆในหลักพันบางตัวเนี่ยฉีกนิดนึงอาจจะไปถึงหลักหมื่นต้องขออภัยในความดุเดือดของโปรโมชั่นด้วย
Gigabyte ก็จะมีตัวที่เป็นตัว หนึ่งสองเก้านะครับเป็นดู เป็น Eagle โอซีนะครับ
นะคะก็จะได้เยอะหน่อยนะคะแล้วก็ความสบายใจเหมือนกันสำหรับตรงนี้
หมื่นสองเก้าหนึ่งสองพันเก้าร้อยบาท แล้วก็ส่วนของ Power Color ในรถเยอะ ถ้าใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องการ์ดจอค่ายเขียวค่ายแดงอย่างในเรื่องของประสิทธิภาพในราคาที่คุ้มค่าก็จะมีตัวของ Power Color นะครับที่ลดเยอะมากโดยเฉพาะ
บูธ เจบีคุณจะเจอกับโน้ตบุ๊กที่บอกได้เลยว่าเครื่องเดียวเอาอยู่
ตัวท็อปๆอย่างพวก หกแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ทีหกเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย หกแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็ประมาณสามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันแล้วก็
นะคะเหมาะสำหรับใครที่เดินทางก็ดีทำงานข้างนอกด้วยแล้วอยากได้สเปคต่างๆ
สามศูนย์เอ่อ หกเก้าศูนย์ศูนย์เอ็กซ์ทีนะครับ ประมาณสามศูนย์เก้าศูนย์ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยก็
รวมอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องไปไหนไกลค่ะมาพร้อมกับตัวนี้เลย
ถ้าเทียบ range นะครับ ผมว่า หกเก้าศูนย์ศูนย์เอ็กซ์ที เนี่ย คุ้มถ้าเทียบกับตัวสามศูนย์เก้าศูนย์
เก้าอี้ไม่
นะ ราคามันถูกกว่าด้วยแหละสามหมื่นหกพันเก้าร้อย
เมาส์ดีๆวันนี้เก้าอี้เกมมิ่งนะคะมีมาให้ลอง
แต่ข้อเสียของมันก็คือก็ใช้ power ค่อนข้างเยอะ แล้วก็
ฝั่งซ้ายนั่งได้นะคะ
ราคาเรื่องของความร้อนสูงนะครับก็อันนี้ถือเป็นข้อแรกแล้วกัน
ฝั่งขวาก็นั่งได้นะคะตัวนี้ราคาสตาร์ทเนี่ย
ถ้าใครจะใช้ตัวนี้ก็ ต้องจัดเคสดีๆ แล้วก็เพิ่ม power ด้วยนะครับ
หลักพันแหละแต่ว่าไม่กี่พันนะเนาะพันต้นๆสองพันอะไรอย่างเงี้ยซื้อได้แล้วไปจนถึงตัวท็อปค่ะวันนี้ตัวท็อปมีโปรโมชั่นด้วยนะคะใครกูรูยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์
โอเคน่าจะ ประมาณนี้ ไปจะจบกัน มีใครสนใจสอบถามอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ
คนอยากได้แบบนี้นะคะก็จัดไปเลยค่ะต้องบอกว่าโปรโมชั่นเยอะจริงๆนะคะเราแบ่งออกไปแต่ละโซน
เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆไลฟ์นะ ดูมอนิเตอร์หน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวจะมีของอีกทีมหนึ่งดูให้นะครับผม
ลูกค้าสามารถเดินไปแต่ละโซนแบบง่ายๆอ่ะเดินมาเท่าไหร่ก็เจอและแอบบอกไฮไลท์อีกได้ไหม
ในงานมอนิเตอร์ก็เยอะอยู่แต่ว่า เท่าที่ผมดูคร่าวๆก็จะมีโปรโมชั่นลดบ้างสี่ร้อย
เดี๋ยวเราจะมี รอบพิเศษตั้งแต่รอบหน้าเป็นต้นไปนะคะก็จะมีการเปิดขายสินค้าแบบ
ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ราคาลดแรงเหมือนกับ เวลารุ่นใหม่ออกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
flash sale ก็คือแบบราคาพิเศษแต่แบบระยะเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวยังไงมาประชาสัมพันธ์ส่วนสินค้าอะไรน่าส ใจยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เรามีจอต่างๆคอยแจ้งรายละเอียดโปรโมชั่น
โอเค
อยู่ด้านหน้า
เลนส์กล้องแฟร์ไปนิดนึงแต่ก็พอเห็นได้อยู่นะครับก็
แต่เอาเป็นว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะ welcome ต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรของพวกเราเจ
สรุปส่งท้ายสำหรับไลฟ์แรกนะครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็
บี เรายังไม่ไม่หมดพร้อมมากๆนะคะมีทั้งสินค้าโปรโมชั่นสิทธิพิเศษของดีๆกิจกรรมสนุกสนุกสาวสวยและเซเลบริตี้มากมายรอคุณอยู่ที่นี่ค่ะบูธเจ
สรุปง่ายๆก็คือการ์ดจอในงานมีเยอะ มากทุกร้านขายแยกหมด มีโปรผ่อนนะครับอย่างของ iCity แล้วกันนะครับเอาจะมีโปรผ่อน ผมจะจำไม่ผิด สิบสองเดือนหรือ
บี Computer เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะและอย่าลืมเจอเราที่บูธไหนฝากทักกันด้วย
ยี่สิบสี่เดือนเนี่ย สำหรับ ตัวการ์ดจอหรือสินค้าอื่นๆนะครับรวมไปถึง
สวัสดีค่ะ
จะประกอบคอมในงานก็มีทั้งคอมเซ็ตสำเร็จ